Alhamdulillah Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil azim iz qala Bismillahirrahmanirrahim. Wal fajr wa layalil ashr. Wa qala sallallahu alaihi wasallam siyamu yaum Arafah ahtasibu 'ala Allahi ay yukaffira as-sana allati qablahu wal sana was sana allati ba'dahu. Sadaqallahu wa rasulul karim. ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายนะครับผมได้ขอเตือนตัวผมเองแล้วก็ท่านพี่น้องที่มาร่วมละหมาดยุมะทุกท่านให้ยำเกรงต่อเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทำให้เราดำเนินชีวิตอยู่ บนโลกใบนี้บนความผาสุกและก็ประสบความสำเร็จเมื่อเรากลับคืนสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับเอ่อ เมื่อวันอังคารนะครับได้มีการกำหนด นะการดูเดือน นะครับก็ ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับวันพุธก็เป็นวันที่หนึ่งของเดือน ซุลฮิจญะห์นะครับวันพุธเป็นวันที่หนึ่ง อันนี้เป็นทัศนะของนักวิชาการส่วนใหญ่นะครับเป็นยุมฮุดอุลามะ นะครับอาจจะมีทัศนะอื่นแต่ว่าทัศนะที่อัครับอิลัสซอวาบใกล้เคียงต่อความถูกต้องมากที่สุดคือทัศนะของยุมฮุดอัลอุลามะนะครับท่านพี่น้องครับเราเองในฐานะที่ เอ่อเป็นผู้ศรัทธานะครับเราก็น้อมที่จะปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและคำสั่งของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ ในช่วงสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ นะครับมีอิบาดะห์ต่างๆที่ ให้เรานั้นได้ปฏิบัติเป็นสุนนะจากรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ส่งเสริมให้เราได้ได้กระทำเราจะเห็นว่าเมื่อเมื่อกำหนด นะวันที่หนึ่งของเดือนซุลฮิจญะห์ ก็จะเป็นที่มาของวันที่เก้ายามุลอาราฟะห์เพราะฉะนั้นวันอาราฟะห์จึงตรงกับวันพฤหัส นะครับวันพฤหัสที่ห้า นะครับแล้วก็ วันอีดก็เป็นวันศุกร์ที่หก นะครับเป็นวันอีดอีดิลอัฎฮานะครับท่านพี่น้องครับในสิ่งที่เป็น สิ่งที่ศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมส่งเสริมให้เราได้ปฏิบัติสิ่งแรกในช่วงสิบ สิบแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ก็คือการถือศีลอด นั่นเริ่มนับตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับส่งเสริมให้กระทำนะครับไม่ใช่เฉพาะวัน อาราฟะห์วันที่เก้านะครับให้ส่งเสริมให้ได้ปฏิบัติตั้งแต่วันที่หนึ่งใครที่มีความสามารถนะครับใครที่มีความสามารถก็ให้กระทำนะครับเป็น เสียมตะตะวะเป็นความสมัครใจของผู้ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ที่เน้นก็คือวันวันวุกูฟ ยามุตตาเซีย นะซึ่งมีหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดไว้ชัดเจนนบีบอกไว้ว่าซิยามุยามุอาราฟะห์อะห์ตะซิบุอะลัลลอฮิ อายุกัฟฟิรอัสนะอัลลตีกับละวัสนะ วัสนะอัลลตีบะดะนบีบอกว่าการถือศีลอดในวันอาราฟะห์ นะหวังว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงลบล้างความผิดของเราในปีที่ผ่านมาและในปีที่ถัดไป นั่นหมายความว่าเราถือศีลอดเพียง วันเดียวในวันอาราฟะห์วันที่เก้าของเดือนซุลฮิจญะห์มันจะมีภาคผลเท่ากับการลบความผิดสองปีด้วยกัน นะก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานให้กับเราอันนี้เฉพาะสำหรับคนที่ ไม่ได้เดินทางไปประกอบพิธีกรรมฮัจญ์ นะครับเฉพาะอย่างยกพวกเราง่ายๆนะครับอย่างพวกเราที่ไม่ได้เดินทางไปประกอบพิธีครับแต่ว่าวันที่เก้านั้นก็เป็นวันสำคัญสำหรับ คนที่เดินทางไปประกอบพิธีกรรมฮัจญ์เพราะเป็นวันวุกูฟ และเรื่องวุกูฟนบีบอกว่า อัลวุกูฟยามุอาราฟะห์ วุกูฟต้องไปวุกูฟที่ทุ่งอาราฟะห์และจากกออิดะห์นี้จากหะดีษนี้ นักวิชาการจึงบอกว่าใครที่เดินทางไปประกอบพิธีกรรมฮัจญ์แล้วมิได้ไปวุกูฟที่ทุ่งอาราฟะห์เขาคนนั้นจะไม่ได้ฮัจญ์ เขาคนนั้นจะไม่ได้ฮัจญ์เด็ดขาด เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า นะคนที่ไปในซาอุดีแล้วไม่สบาย อยู่โรงพยาบาล นะครับเราจะเห็นว่าเจ้าหน้าที่หน่วยพยาบาลเขาจะจะใช้รถพยาบาลพาพาเข้าไปใน วุกูฟ เพื่อเพื่อเพื่ออะไรครับเพื่อให้ได้ฮัจญีแต่ถ้าไม่ได้ฮัจญีเขาต้องกลับไปทำปีใหม่ ถ้าไม่ได้ฮัจญีต้องกลับไปทำปีใหม่ เพื่อให้ได้ฮัจญ์เพราะฉะนั้นนะจึงเป็นเรื่องสำคัญนะวันวุกูฟจึงเป็นเรื่องสำคัญสำหรับคนฮัจญีที่จะต้องไปวุกูฟที่ทุ่งอาราฟะห์และในขณะเดียวกันก็เป็นวันสำหรับสำคัญสำหรับพวกเราที่เราไม่ได้ไปแต่เราจะต้องถือศีลอด นะต้องถือศีลอดซึ่งนั่นเป็นหลักการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ไว้นะครับท่านพี่น้องครับและวันที่เก้าก็เป็นวันที่นบีบอกว่า อัดดุอา ยามุอาราฟะห์ อัฟดะลุดดุอา ยามุลอาราฟะห์นบีบอกไว้ชัดเจนว่า ดุอาที่ดียิ่งดุอาที่ประเสริฐยิ่งคือการขอดุอาที่ทุ่งอาราฟะห์ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าคนที่เดินทางไปประกอบพิธีกรรมฮัจญ์ แน่นอนครับเขาไปวุกูฟและเขาจะต้องขมักเขม้น เขาต้องเอาใจใส่เขาต้อง ทำทุกวิธีทาง ที่จะดุอาเพื่อที่จะให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบรับดุอา เพราะนั่นมันเป็นเรื่องใหญ่มันเป็นเรื่องสำคัญ เพราะฉะนั้นเขาจึงนักวิชาการจึงบอกว่าใครก็แล้วแต่ที่ไปวุกุฟที่ทุ่งอาราฟะห์ นะครับเวลาวุกุฟตั้งแต่ดวงอาทิตย์คอย จนกระทั่งถึงดวงอาทิตย์ตก เพราะฉะนั้นเวลาเวลาดวงอาทิตย์ตกเขาจึงเดินทางจากทุ่งอาราฟะห์ กลับมา มุสดาลิฟะห์ มานอนค้างคืนที่ มุสดาลิฟะห์อันนี้เป็นสุนนะห์ของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก่อนที่ตอนเช้านะมามามาละหมาดมักริบอิชาที่ที่ที่มุสดาลิฟะห์ ในยามุตะคีด ละหมาดย่อรวมหลัง แล้วก็เดินทางเข้าสู่ทุ่งมีนาเพื่อมาขว้างเสาหินหน้าเดียวซึ่งเป็นวันอีดของเรา และขณะเดียวกันก็เป็นวันแห่งการเชือด สัตว์ เป็นวันแห่งการเชือดสัตว์นี่คือสิ่งที่นบีส่งเสริมกับเรานะครับท่านพี่น้องครับเพราะฉะนั้นนะครับ วันอาราฟะห์ นะก็มีวันเดียวและก็มีที่เดียว มีวันเดียวและก็มีที่เดียว นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเอ่อเหตุ ที่ผู้คนส่วนใหญ่เขาปฏิบัติตามซาอุดีก็เนื่องมาจาก เคสของทุ่งอาราฟะห์อยู่ที่ นครมักกะห์ นี่คือเป็นประเด็นหนึ่งนะครับที่คนส่วนใหญ่เขามีความเข้าใจอย่างนี้นะครับท่านพี่น้องครับ ประเด็นต่อมาอิบาดะห์ต่างๆที่ ที่เราจะต้องปฏิบัติในช่วง สิบ นะสิบของเดือนซุลฮิจญะห์อีก นะมี ที่นบีส่งเสริมนะ กัสรอตุซิก ให้เรา ซิกรุลลอฮ์ให้เยอะๆในช่วงสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ นะนอกเหนือจากเราซิกรุลลอฮ์หลังจากละหมาดฟัรดูอยู่แล้วนะพวกเราเนี่ยนะหลังจากละหมาดฟัรดูเราซิกรุลลอฮ์อยู่แล้ว แต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องมีใช้เวลาอื่น ถ้าหากมันอยู่ในช่วงของสิบวันของเดือนซุลฮิจญะห์ให้เราได้ใช้เวลาให้เยอะๆไปในการซิกรุลลอฮ์ นะในกุรอานบอกชัดเจน วะยุดักกิรุสมัลลอฮิฟีอายามินมะลูมาตนะเขาจะรำลึกถึงพระนามของอัลลอฮ์ในวันที่ถูกกำหนดก็คือในวันฮัจญีนะวันที่กำหนดเพราะฉะนั้นหลักการนี้นะให้เราได้ซิกรุลลอฮ์การซิกรุลลอฮ์นั้นมีมากมายนะครับอาจจะเป็นตะฮมีดอาจจะเป็นตักบีดอาจจะเป็นตะฮลีลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์อัลลอฮุอักบัร นะครับขอให้เราได้เพียรปฏิบัติ นะเป็นสิ่งที่สำคัญ นะเพราะการรำลึกถึงอัลลอฮ์จะทำให้จิตใจเราสงบ ในบางครั้งนะครับเราเนี่ยความที่บางทีวุ่นอยู่กับโลกดุนยา และยิ่งคนทำธุรกิจด้วย บางทีเครียดเยอะคนทำธุรกิจเดี๋ยวจะกลัวขาดทุนเดี๋ยวจะนู่นเดี๋ยวจะนี่เดี๋ยวสารพัดเดี๋ยวคนทำธุรกิจเพราะฉะนั้นซิกรุลลอฮ์เยอะๆ ในกุรอานบอกอาลาบิซิกริลลาฮิตัตมาอินนุลกุลูบ พึงทราบเถิดว่าด้วยกับการรำลึกถึงอัลลอฮ์จะทำให้จิตใจของเรานั้นได้สงบ เพราะงั้นเราเพราะงั้นเราจึงใช้โอกาสช่วงนี้ที่เป็นสุนนะของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับให้ทำการซิกรุลลอฮ์ให้เยอะๆนะครับซิกรุลลอฮ์เยอะๆประเด็นต่อมาสิ่งที่สมควรจะกระทำอีกในช่วง นะสิบ แรกของเดือนซุลฮิจญะห์ก็คือเรื่องของ กุรบาน เรื่องของกุรบานเรื่องของอุฎฮิยะห์ ซึ่ง เป็นสุนนะห์มุอักกะดะห์ หมายความว่าเป็นสุนนะห์ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเน้น เน้นให้กระทำ นะเรามีความสามารถให้เราทำ และ ทำได้ทุกปีครับท่านพี่น้องครับ ทำได้ทุกปีถ้าเราปีนี้เรามีปีหน้าเราทำทุกปีได้ทุกปีอัลฮัมดุลิลละห์ เมื่อก่อนเนี่ยสมัยผมเด็กๆมีความเข้าใจว่าที่มัสยิดที่บ้านผมเนี่ย เขาทำกุรบานเขาทำตัวเดียว คนทั้งมุเกมเลยนะครับทำตัวเดียว แล้วก็มีทุกอย่างครบเลยนะครับ กุรบานเขาเนี่ยมีผ้าขาวมีร่มมีกาน้ำมีรองเท้ามีครบ ถามไปถามมาเขาบอกจะเอาไปเดินเข้าสวรรค์ ไม่รู้จะไปเดินท่าไหนก็ไม่รู้นะครับ แต่จริงๆแล้วมันไม่มี รูปแบบของนบีคือการเชือดสัตว์ ส่งเสริมให้ให้ให้เราทุกคนได้เชือดสัตว์ ถ้าเป็นแพะเป็นแกะนี่ นะก็คนเดียว ถ้าเป็นวัวเป็นอูฐก็เจ็ดคน นะสุนนะห์นบีส่งเสริมให้เราได้กระทำนะครับในกุรอานบอกว่าฟะศ็อลลิลิร็อบบิกะวัลฮัด ท่านจง ละหมาดเพื่อพระเจ้าของเจ้า วัลฮัดแล้วก็จง เชือดสัตว์ อัลกุรอานต้นนี้บอกให้เราละหมาดเนี่ยละหมาดละหมาดอีด วัลฮัดแล้วก็เชือดสัตว์เจ้าจงเชือดสัตว์ เพราะฉะนั้นนะครับ คำสั่งอันนี้ชี้ให้เราเห็นว่า นะครับเรามีโอกาสเมื่อไหร่มีความสามารถเมื่อไหร่ให้เราทำเมื่อกี้ผมคุยกับข้างนอกบอกว่าถ้ารวมกันนี่วันละยี่สิบบาท นะถ้าเราจะสะสมเงินน่ะ เอาแค่ไม่ต้องเยอะ วันละยี่สิบบาทปีหนึ่งมีหกร้อยกว่าเอ่อเอ่อ สามร้อยวันก็ได้แล้ว หกพัน เจ็ดพัน บาท สามารถที่จะ เชือดสัตว์ได้แล้ว เมื่อก่อนเราเข้าใจว่าชีวิตหนึ่งเราเราเชือดเพียงครั้งเดียว เรามีความเข้าใจอย่างนั้น แต่เป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนต่อความเป็นจริง ความเข้าใจที่ถูกต้องคือเรามีความสามารถในปีไหนหรือทุกปีเราสามารถเชือดได้ นะ ในหลักฐานนะครับมีหะดีษ จากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยืนยันในเรื่องนี้บอกว่า อันอิบนุอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมากอละอะกามะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบิลมะดีนะห์อัสรซินีนยูฎอฮี รายงานจากท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรรายงานบอกว่า นะแท้จริงท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พำนักที่นครมะดีนะห์ สิบปี ยูฎอฮีท่านนบีเชือดกุรบานตลอด ท่านนบีเชือดกุรบานตลอดสิบปี อีกหะดีษหนึ่ง นะเราจะได้เจอบ่อยหะดีษนี้ที่นบีบอกว่ามันกานะละฮูซิอะตุนวะลัมยุฎอฮิ ฟะลายุกรริบันนะมุศ็อลลานา นะหะดีษตอนนี้เราได้ยินกันบ่อยว่านบีบอกว่าผู้ใดที่มีความสะอาดกว้างขวางในริสกีอัลลอฮ์ให้ริสกีเยอะๆนะมีริสกีเยอะๆวะลัมยุฎอฮิ และเขาไม่ได้ทำกุรบาน มีเงินเยอะ ไม่ทำกุรบาน ฟะลายุกรริบันนะมุศ็อลลานาเขาอย่าได้เข้าใกล้ ที่ละหมาดของเรา นบีบอกงั้นนะอย่าได้เข้าใกล้ที่ละหมาด ของเรา จากหะดีษนี้ชี้ให้เห็นว่านบีเน้นนะครับ เน้นให้เรานั้นได้เพียรพยายามกระทำ นะเพียรพยายามกระทำ สิ่งที่เราทำท่านพี่น้องครับมีแต่ได้ก็ได้ ผมบอกพี่น้องได้เลยครับมีได้ก็ได้ ไม่ ทรัพย์ของเราไม่เคยบกพร่อง ตราบใดที่เราได้ให้ในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺยืนยันไว้ อัลลอฮฺบอกว่า ละอาซีดันนะกุมผมจำได้อัลลอฮฺจะเพิ่มให้ อัลลอฮฺเพิ่มให้ตลอด ฮะ คาใดที่ พร่องทรัพย์เราน้อยลงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้จัดการ เป็นผู้ดูแล ผู้ทรงยิ่งใหญ่พร้อมที่จะให้เบ่าของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตลอดเวลาเพราะฉะนั้นนะปีหนึ่งครั้งหนึ่งเราทำเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ประเด็นต่อมานะเรื่องกุรบาน เขาบอกว่ากุรบานเนี่ยมันมีเงื่อนไข นะมันมีเงื่อนไขของการทำกุรบาน ไม่ใช่เรามีสัตว์อยู่ตัวแล้วก็มาเชือดเลย มันต้องดูด้วยว่าสัตว์ที่เราเชือดนั้นมันครบตามเงื่อนไขที่ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวางหรือไม่ นั่นเงื่อนไขประการแรกเขาบอกว่า อันตะกูนัลอุดฮิยะมินบะฮีมะติลอันอาม อุดฮิยะกุรบานนั้นที่เราจะเชือดนั้นจะต้องเป็นอันอามหมายความว่าเป็นอูฐ เป็นวัวเป็นแพะเป็นแกะ นะ เป็นสี่ประเภทแต่ว่า ถามว่าควายทำได้ไหม ได้ในนักวิชาการเขากิยาส เขากิยาสแต่ควายในในในอาหรับไม่มีแต่ได้จากการกิยาสแต่หลักใหญ่ๆเนี่ยก็คืออูฐวัวแพะแกะ ซึ่งอายุของ อูฐ ต้องห้าปีบริบูรณ์ ย่างขึ้นหกปี ถึงจะทำกุรบานได้ อายุของวัวสองปีบริบูรณ์ย่างสามปีถึงจะทำได้อายุของแพะ หนึ่งปีบริบูรณ์ย่างสอง ส่วน อายุของแกะหกเดือนบริบูรณ์ สามารถทำกุรบานได้อันนี้เป็นเงื่อนไขที่อิสลามวางไว้นะครับ ประเด็นต่อมานะครับเขาบอกว่า สัตว์ที่เราจะเชือดนั้น จะต้องสมบูรณ์ แพะแกะอุนะมันต้องสมบูรณ์ปราศจากข้อตำหนิปราศจากข้อตำหนิคืออะไร หมายถึงหนึ่ง ไม่พิการ ไม่ตาบอด นะสัตว์ที่เราจะเชือดต้องเป็นสัตว์ที่สมบูรณ์เราจะเชือดเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเราไปเอาเชือดไปเอาสัตว์ที่ไม่สมบูรณ์ ไหนเนียดของเรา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 เพื่ออัลลอฮ์ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำเพื่ออัลลอฮ์เราต้องหาสัตว์ที่สมบูรณ์ปราศจากข้อตำหนิต่างๆปราศจากโรคภัยไข้เจ็บปราศจากตาบอดปราศจากการพิการ ประเด็นต่อมานะครับ เขาบอกว่า เอ่ออุทิยานั้นจะต้องเชือดในเวลาของมัน แต่จะต้องเชือดในเวลาของมัน เวลาของมันตั้งไหนครับหลังจากศอลาตอีดหลังจากละหมาดอีดเรียบร้อยแล้ว เริ่ม เริ่ม จนกระทั่งถึงดวงอาทิตย์ตกของวันสุดท้ายของอายามุตัชรีก อายามุตัชรีกอีกสามวันนี่แหละดวงอาทิตย์ตกวันสุดท้ายของอายามุตัชรีกนั่นเป็น เวลาสุดท้ายของกุรบาน เพราะฉะนั้นนี่ ถ้าเราไปทำก่อนละหมาดถ้าไปทำหลังจากวันที่สามหลังจากดวงอาทิตย์ตกไปแล้ว ไม่เรียกว่าเป็นกุรบานเรียกว่าเป็นเนื้อธรรมดาเพราะฉะนั้นมันต้องเข้าเงื่อนไขนะครับท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ เวลาเราเชือดสัตว์เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย นะเราเชือดเพื่ออัลลอฮ์จริงๆเราให้กับอัลลอฮ์จริงๆเพราะฉะนั้นเวลาเราให้กับอัลลอฮ์จริงๆเนี่ย เวลาเราแจกจ่ายเนื้อ สำคัญครับท่านพี่น้องครับ เวลาเราแจกจ่ายเนื้อเนื้อที่จะให้เพราะเราเนียดเพื่ออัลลอฮ์ เราเราไม่ได้หวังอะไรอ่ะเราหวังผลตอบแทนจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นนักวิชาการบอกแบ่งเป็นสามส่วน แบ่งเป็นสามส่วนครับที่ในการจะแจกจ่ายเนื้อ หนึ่งในสามส่วนนั้นไว้กับครอบครัวตัวเอง ครอบครัวของคนเชือด เอาไว้เศษหนึ่งส่วนสาม นะเอาไว้ใส่ตู้เย็นไว้ตากแดดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเศษหนึ่งส่วนสาม อีกเศษหนึ่งส่วนสามที่สอง นะครับ แจก ญาติใกล้ชิดเพื่อนบ้าน แจก ญาติใกล้ชิดเพื่อนบ้านเรา ท่านพี่น้องครับถ้าเราถ้าเราเราไปแจกข้ามบ้าน ไอ้ข้างบ้านเราไม่แจก ไอ้คนข้างบ้านเขาเราจะรู้สึกยังไง จะมีความรู้สึกอย่างไร และ ถ้าคนข้างบ้านเราเขาทำและเขาข้ามบ้านเราไป เขาไปแจกบ้านอื่น เราก็มีความรู้สึกเหมือนเขาแหละ ไม่แตกต่างกันครับท่านพี่น้องครับ เพราะงั้นอย่าทำกุรบานข้ามจังหวัด พยายามพยายามนะผมใช้คำว่าพยายามทำใกล้ๆบ้านตัวเอง นะส่วนองค์กรก็ว่ากับเรื่ององค์กร นะครับแต่ว่าเราชาวบ้านระดับชาวบ้านเวลาเราทำนะหนึ่งส่วนสามให้เราแจกเพื่อนบ้านเรา ญาติญาติเราเพื่อนบ้านเรา และอีกหนึ่งส่วนสามแจกคนยากจน อันนี้จะไกลหน่อยตรงไหนยากจนนะนะคนที่ยากจนทั้งหลาย นะเราแจกจ่ายไป นั่นครับนั่นคือ สิ่งที่นักวิชาการได้ได้มีมุมมองให้ทัศนะและเป็นทัศนะที่มาจากหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านแจกลักษณะดังกล่าวนี้เพราะฉะนั้นนะครับท่านพี่น้องครับเมื่อเราให้กับอัลลอฮ์ เราก็ต้องให้จริงๆอย่าให้กึ่งหวง อย่าให้โดย เหมือนก็ไม่ให้ นะฝากผู้น้องไว้นะครับผมเองอัลฮัมดุลิลละห์ก็พยายามทำทุกปีนะครับจนจนไม่มีก็ทำทุกปีขอดุอาจากอัลลอฮ์ให้เราเป็นผู้มีริสกีเยอะๆ ที่เราจะได้ทำในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเช่นเดียวกันนะครับก็ขอให้พี่น้องได้พยายามนะครับเราเข้าใจสุนนะของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมการเข้าใจที่ดีที่สุดคือการปฏิบัติสุนนะของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเรียกว่าเราเข้าใจอย่างถ่องแท้นะครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม